อสังหาริมทรัพย์ นอกจากที่อยู่อาศัยแล้วมันก็จะมีทรัพย์อีกประเภทหนึ่งเพื่อการลงทุนนะครับ ใครที่ชอบใช้เงินต่อเงิน ด้านหลังนี้เลยครับ Liew Boutique Hotel วันนี้จะมีโรงแรม boutique hotel ที่แบบทำ Airbnb work มาก แล้วก็ที่ตั้งตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าเดินไปรถไฟฟ้า MRT แค่ 290 เมตร หรือว่าเพียง 4 นาทีนะครับ จะเป็นสถานี MRT สามย่านนะรองรับนักท่องเที่ยวแถวนี้ได้หมดเลย หรือว่านั่งรถ 5-10 นาทีก็ไปที่มาบุญครองได้แล้ว หรือว่าสตรีทฟู้ดชั้นยอดของเมืองไทย นั่งรถไฟฟ้า MRT 1 สถานีนะ ไปบรรทัดทองได้เลยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูภาพรวมด้านในกันเลยครับ แล้ว boutique hotel ที่เนี่ยครับมันจะมีอยู่ 4 ห้องนะเป็น 4 ชั้นครึ่ง แต่ละห้องเนี่ยก็จัดวางไว้แต่ละชั้นเลย เราจะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้น M นะครับถ้าเห็นสไตล์เนี่ยมันจะมีความแบบใช้วัสดุคอนกรีตเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับล้อขึ้นไปทั้งบนเลย แล้วก็ให้รู้สึกสอดคล้องกับชุมชนตรงนี้นะครับอย่างพื้นเนี่ยมันก็จะใช้เป็นวัสดุแบบหินขัดอยู่ไปดูข้างในกันครับ และห้องแรกนะครับมันจะตั้งอยู่ที่ชั้นลอย ห้องเนี่ยชื่อว่า Zen Bed เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าโรงแรมเนี่ยมีแค่ 4 ห้องนะ แต่ว่าทำรายได้ได้ถึง 9-12%นะครับ เป็น gross yield แล้วห้องแรกเนี่ยเขาก็ใช้ประโยชน์ของชั้นลอยได้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวมาดูการดีไซน์ของเขา พื้นที่ที่นัดยืนอยู่เนี่ยมันคือ 23 ตารางเมตรเลยนะ แต่ว่าเป็นห้องหนึ่งที่องค์ประกอบการอยู่อาศัยเนี่ยครบถ้วนนะครับ มีห้องน้ำมีโต๊ะทำงาน แล้วก็เขาทำ step ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะให้มันเป็นสไตล์แบบเซนๆหน่อยนะ เพราะว่าพื้นถึงฝ้าตรงเนี้ยมันก็จะสามารถดันขึ้นมาได้อีกนิดนึง เห็นแบบเนี้ยครับพอเราจัดวางฟูกลงไปอ่ะมันสามารถจัดวางฟูกแบบระดับ 6 ฟุตได้นะ แล้วก็มีแสงธรรมชาติทุกฝั่งเลยนะครับห้องเนี้ยครับในวันปกติเนี่ยจริงๆ rate แต่ละวันเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่ occupancy แต่ว่ามันจะอยู่ประมาณสัก 2,500 ถึง 2,700 แต่ว่าไอเดียการออกแบบของโรงแรมเขาอ่ะเขาทำมาอย่างดีนะครับมันเริ่มตั้งแต่การเดินไฟเลยเพื่อนๆเชื่อไหมว่า เวลาเราไปโรงแรมเราก็จะรู้ว่าถึงเวลาเข้านอนแล้วนะครับขึ้นบนเตียงแล้วเราก็อยากจะปิดไฟตรงเนี้ยเขาก็จะลิงก์ไฟไว้ทั้งหมดให้เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ที่เนี้ยครับมันเหมือนออกแบบมาตั้งแต่แรกเพื่อจะทำเป็นโรงแรม แล้วก็มีแนวคิดดีไซน์มาตั้งแต่ต้นนะส่วน step ต่อมามันก็คือห้องน้ำนะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้าม สุขภัณฑ์ที่นี่จะใช้ของ Kohler นะ แต่ว่าแต่ละห้องก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เล่นไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้ว amenity ที่เขาให้เนี่ยก็ค่อนข้างพร้อมเลยนะครับ แค่จะแบบสะพายเป้แล้วก็เดินทางมาพักได้เลย นอกจากโรงแรมแล้วเนี่ยมันก็สามารถแบบทำ Airbnb ได้นะครับ เอาจริงๆอ่ะพอโรงแรมเล็กๆที่สู้กับโรงแรมใหญ่ๆอ่ะมันก็จะต้องมีอะไรที่มันจูงใจกว่านิดนึงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบน้ำเวลาเขาให้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้เป็นแบบขวด 400 500 ซีซีเขาก็ให้เป็นขวดลิตรเลย เอาจริงๆ อะไรที่เราสามารถทำได้ดีกว่าคนอื่น แล้วก็อาจจะเพิ่มมูลค่า add on ตรงนั้นเข้าไปนะครับ แล้วก็จานชามทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แม้กระทั่งแบบ aid kit อย่างเงี้ยเราก็มีให้ แล้วก็อะแดปเตอร์ที่แบบหลาย ๆ คนที่แบบเวลาเราเดินทางเราก็ไม่ได้พกเนาะ แต่ว่าเขาก็มีให้ทั้งหมดเลย อันนี้มันจะเป็นห้องที่เล็กที่สุดนะครับ 23 ตารางเมตร เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันครับ ส่วนห้องที่2นะครับมันก็จะจัดวางไว้ที่ชั้น 2 เลย แล้วห้องเนี่ยมันมีชื่อด้วยนะ ชื่อว่า Stepping Garden และอันเนี้ยครับมันคือเหตุผลว่าทำไมมันชื่อ Stepping Garden เพราะว่าพื้นที่อาคารด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่โล่ง แล้วเราดึงแสงธรรมชาติเข้ามานะครับ แล้วก็ทำเป็นแบบบันไดแบบเนี้ยเดินขึ้นมาให้มันมีกิมมิคแล้วก็พื้นที่สวนอยู่หลังบ้านตรงนั้นแหละครับ มันก็จะเป็นกิมมิคของห้องชั้น 2 แล้วห้องชั้น 3 สองห้องเนี่ยมันจะมีการตกแต่งที่เหมือนกันนะครับ เรามาดูกันเลย มันจะเป็น 25 ตารางเมตร บวกกับ 5 ตารางเมตร ที่แบบเป็นระเบียงอยู่ด้านนอกตรงเนี้ยครับ โดยการจัดวาง layout ของเขาเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเจอ pantry ก่อน เอาไว้ชงกาแฟหรือว่าแบบทำอาหารเล็กๆน้อยๆ ส่วนตรงข้ามเนี่ยมันก็จะเป็นห้องน้ำสุขภัณฑ์เนี่ยพอมันเป็นโรงแรมที่เราสามารถแบบใส่ไอเดียลงไปได้ มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ยี่ห้อเดียวกันหมดนะครับ อย่างตัวของก๊อกน้ำเนี่ยก็ใช้ของ American Standard ตัวของซิงก์ก็จะเป็นของโตโต้ มันขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของแต่ละห้องเลย แล้วก็ภายในเนี่ยมันก็จะจัดวางไว้เป็น rain shower ได้ ส่วนที่2เนี่ยพอเข้ามามันก็จะเป็นส่วนของที่พักละ ซึ่งตรงเนี้ยเอาจริงๆอ่ะมันดู cozy เนาะเขาใช้แบบสไตล์ mood and tone แล้วก็จัดแสงได้ค่อนข้างดีเลย แล้วข้างบนเนี่ยมันก็จะมีพัดลมที่เป็นพัดลมไร้เสียงด้วยนะครับ ใบพัดมันจะออกเป็นแบบสไตล์ไม้แบบนี้แหละ มันทำให้รู้สึกว่า mood and tone มันเข้ากันทั้งหมด ห้องเนี้ยมันเป็นห้องที่ใหญ่ขึ้น ใครที่มองหาการอยู่แบบ 4-5 วัน หรือว่าไปอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็สามารถอยู่ห้องนี้ได้แบบสบายๆนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่สามารถแบบเลื่อนโต๊ะ flexible ทุกอย่างนะครับ มาทำงานหรือว่าแบบนั่งเล่นอ่านหนังสือตรงนี้ก็ได้ ส่วนสมาร์ททีวีตัวเนี้ยครับ จอมันใหญ่เนาะเพราะว่าเราสามารถนอนดูได้เลย แต่เขาก็ทำเป็นแบบ สามารถ turn มาทางด้านซ้าย นั่งดูทีวีได้ทีวีเดี๋ยวนี้มันก็เป็นสมาร์ททีวีหมดแล้ว พอมันเป็นโรงแรมที่แบบสร้างใหม่ได้ไม่นานเนี่ย ฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างมันก็จะรู้สึกว่าอัปเดต แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะ อย่างตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็แทบจะต้องใช้มือถือเนาะ เขาก็จะแบบมีฟังก์ชันที่อ่านหนังสือแล้วใช่ไหมแล้วก็สามารถเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลย อาจจะวางตัวของแบบมือถือตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะเป็นแบบไม่จำเป็นที่ต้องเป็นแบบโต๊ะข้างเตียงเสมอ อันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับ มันจะเป็นช่องวางมือถือเลย แล้วก็ฟังก์ชันของโรงแรมเนี่ยก็จะต้องมีตู้เซฟอยู่แล้ว เป็นค่ามาตรฐานนะ ตู้ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ได้ยาวๆ ทุกห้องที่เนี่ยมันจะจัดวางไว้อยู่ที่ด้านหน้าของตัวอาคารนะครับทำให้มันได้แสงธรรมชาติสองฝั่ง อย่างฝั่งเนี้ย มันก็จะมีแสงธรรมชาติแล้วก็ปลูกต้นไม้ หรือในมุมนี้นะครับ เขาก็ใช้วิธีปลูกต้นไม้บังสายตาเหมือนกันเป็นพื้นที่สีเขียว มันก็สวยดีนะครับ ลองจินตนาการดูว่าเฮ้ยทำไมแบบที่เนี่ย occupancy rate เชื่อไหมว่ามันแทบจะแบบ 80 ตลอด แต่ว่าเวลาเราคิด yield อะเราคิดแค่ประมาณสัก 60%เป็น conservative นะครับสำหรับคนที่อยากจะลงทุน gross yield เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก170,000 180,000ต่อเดือน เอาจริงๆ ห้องเนี้ยมันฮิตที่สุดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราลองจินตนาการดูสมมติว่าเขามาพักกันประมาณสัก2คน ทำของเล็กๆน้อยๆแบบอาจจะเป็นมาม่าก็ได้ เราก็สามารถมานั่งกินในห้องได้ แล้วก็ออกมานั่งกินที่ระเบียงตรงนี้ได้ นี่แหละ มันก็แบบเป็นบรรยากาศที่สบายๆ เพราะว่า density หรือว่าความหนาแน่นของที่เนี่ยย้ำว่ามันมีแค่ 4 ห้องนะ แต่ว่ามัน turn เป็นรายได้ได้ค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่ามันมีจุดที่มัดใจ แล้วก็เข้าใจคนที่มาพักไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติ แล้วอะไรที่เขาให้ได้เนี่ยเขาก็ไม่หวงที่จะให้นะ ยกตัวอย่างเช่น นี่เลย เราก็นึกไม่ถึงว่าการทำ boutique hotel อ่ะมันต้องคิดขนาดนี้ คือเขาก็จัดวางตัวของเครื่องซักผ้าไว้ด้านนอก ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3เนี่ยสามารถมาใช้ได้ฟรีนะครับ แล้วก็มีผงซักฟอกให้เลยสำหรับนักท่องเที่ยวที่แบบอยู่นานๆนะครับแล้วก็แบบไม่อยากไป laundry ทิ้งไว้ แต่ว่าใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ก็สามารถแบบมาซักผ้าตากผ้าตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีราวไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ชั้นบนเลย มันจะเป็นอีก type หนึ่งรวมทั้งหมดมี3 type ไปดูกันเลยครับ ระหว่างทางที่ขึ้นไปนะ รู้ป่ะว่าที่เนี่ยมันชื่อว่าหลิว Boutique Hotel เพราะว่าเขามีต้นหลิวเป็นต้นประธานอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ความสูงของต้นเนี่ยแหละ ในการแบบเพิ่มพื้นที่สีเขียวในแนวตั้งด้วย เพราะว่าปลูกแล้วมันก็แบบสามารถแบบรับแสงแล้วก็เติบโตตรงนี้ได้ ส่วนมินิบาร์เล็กๆน้อยๆนะครับ สมมุติว่านั่งแล้วติดลม มันก็จะมีแบบพวกเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยจัดวางไว้ตรงนี้ละ แล้วก็พอหยิบไปปุ๊บก็มาจ่ายเงินเองได้เลย ไม่ต้องมีใครแบบ รับเงินนะครับ อยู่กันแบบสบายใจ แล้วก็ขึ้นมาชั้น 4 นะครับ ห้องเนี่ยมันจะมีชื่อว่า sleeping balcony นี่เลย เพราะว่ามันมีระเบียงที่มันกว้างกว่าที่อื่น อยู่ประมาณสัก 6-7 ตารางเมตรนะ ตรงเนี้ยมันจะมีความพิเศษคือมันตั้งอยู่บนชั้นสูงสุดละที่มีความ private สูงสุด มันเลยทำให้ห้องเนี่ยมันมีฟังก์ชันที่เป็น pet friendly ด้วยนะสำหรับคนที่แบบมาพัก ก็สามารถแบบมีสัตว์เลี้ยงได้ มีน้องชิบะได้ หรือว่าจะมีแมวก็ได้ นี่เลย โรงแรมที่แบบรองรับ Airbnb อ่ะมันคือความเป็น indigenous ก็คือมันอยู่กับชุมชนตรงเนี้ยแหละ แล้วการตกแต่งมันก็สอดคล้อง เราเห็นตั้งแต่การดีไซน์ที่ใช้ไม้ใช้หินขัด หรือว่าปูนเปลือยอ่ะ มันเลยเป็นจุดหนึ่งที่แบบนักท่องเที่ยวอะครับเขาค่อนข้างชอบ แม้กระทั่งค่าพัก 2,500 2,700เนี่ยมันไม่ได้เป็นราคาที่ถูกเลยนะ แต่ว่านักท่องเที่ยวอ่ะก็รู้สึกว่าอยากเที่ยวสไตล์นี้เหมือนกัน มันก็จะมีความแตกต่างจากโรงแรม chain นะ จริงๆ คนที่พักอ่ะเขาไม่ได้ขออะไรมากเลยนะ แต่ว่าเขาอยากให้แบบมีบรรยากาศ แล้วก็มี experience ที่มันเพิ่มขึ้นในการท่องเที่ยวนั้นๆนะครับ bed sheet ที่มันสะอาด duvet ที่ดีๆนะครับ เตียงที่แบบแน่นๆ firm ๆแต่ก็ไม่ได้ยวบเกินไป อันนี้แหละครับที่เขาต้องการ ห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายที่มันจะแบบเน้นความเป็นพื้นที่ภายในห้องน้ำสักหน่อยนะ แล้วก็การตกแต่งเนี่ยก็จะเหมือนทุกๆห้องเลย เป็นบานกระจกนิรภัยฟังก์ชันการยืนอาบ แล้วก็สามารถแบบมี rain shower ด้วย ส่วนกระเบื้องที่เขาเอามาใช้ตกแต่งเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสีเขียวลายตุ่นๆหน่อยนะ เน็ตว่ารู้สึกว่าสวยดี แล้วก็สอดคล้องกับคำว่าเป็นโรงแรมที่ชื่อว่าหลิว Boutique Hotel นั่นแหละครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของห้องทั้งหมดของที่นี่นะครับ เดี๋ยวตามเน็ตสุดกันเลยครับว่าโรงแรมเนี่ยมันเหมาะกับใคร เอาจริงๆอะ ทรัพย์สินเนี่ยมันโคตร work เลยนะ เพราะมันได้ที่ดินด้วย แต่ว่า หาคอนโดแถวเนี่ยละแวกนี้มันก็ตกประมาณสัก120,000 130,000ต่อตารางเมตรละ แต่ว่าที่เนี่ยมันได้พื้นที่ให้สอยมากถึง 196 ตารางเมตรเลยด้วยนะ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากได้พาชมดูโรงแรมหลิว Boutique Hotel แห่งนี้สวยถูกใจไหมครับ ที่เนี่ยมันจะเป็นแบบทรัพย์เพื่อการลงทุนนะ ใครที่แบบอยากจะได้เงินต่อเงิน เรามี passive income มองหา yield ที่มันมากกว่าคอนโดมิเนียมนะครับ ที่เนี่ยเอาจริงๆ gross yield อะเราคำนวณจาก 60% occupancy rate อยู่ที่ประมาณสัก 9%กว่าๆผลตอบแทนอยู่ 7%ต่อปีนะครับ อันนี้คือหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วนะครับ ถามว่ามีโอกาสที่จะแบบ grow ขึ้น มี room to grow ไหม มี เพราะว่าเราคิดคำนวณจาก occupancy หรือว่าคนที่แบบเข้าพักอ่ะแค่ 60%นะ เอาจริงๆที่เนี่ยเน็ตโคตรรู้สึก proudly present เลย คือมันน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นโรงแรมที่ให้ความ private มีแค่ 4 ห้อง แต่ว่ามัน low maintenance cost คือไม่ต้องแบบมีความกังวลเรื่องของค่าใช้จ่าย หรือว่ามันไม่มีค่าใช้จ่ายใหญ่ๆ ที่มันต้องแบบหักลบลงไปนะครับ อย่างเช่นแบบ reception ค่าอาหารเช้าแบบเนี้ยไม่มีเลย มีแค่ 4 ห้อง 3 room type แต่ว่ามันสามารถทำเงินได้ดีนะครับ ถามว่าทำไมชาวต่างชาติอะถึงชอบมาอยู่ที่นี่ เอาจริงๆนะอยากเริ่มด้วยทำเลเลย คือตรงเนี้ย290 เมตรอะมันสามารถเดินไป MRT สามย่านได้เลยนะ เอาจริงๆ 290 เมตรอ่ะ มันอยู่ในระยะที่เราสามารถเดินได้จริงๆนะครับ แล้วก็คนที่แบบมาเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะเขา happy เพราะมันอยู่ใจกลางเนาะ ใกล้ MBK ใกล้บรรทัดทอง อยู่ใจกลางเมืองจริงๆ 2 คือเรื่องของการดีไซน์ ที่เนี่ยมันให้ความ p r i v a t มากๆนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยแต่ละชั้นเนี่ยมันมีแค่ห้องเดียว แล้วการดีไซน์ของแต่ละห้องอ่ะมันมีแสงธรรมชาติทั้งหมด เพราะมันเข้ามุมนะครับ แม้กระทั่งห้องน้ำก็มีแสงธรรมชาติมันไม่อับ หรือว่าเราพักที่ชั้นลอยอ่ะ mezzanine floor เนี่ยมันยังรู้สึกว่ามีดีไซน์เลยถูกไหมแล้วก็มีราคาให้มันสามารถจับจองได้ตั้งแต่แบบ 2,300 ไปถึง 2,700 แล้วแต่ช่วง แต่ถ้าใครแบบเป็น long stay คนที่แบบเคยพักนานที่สุดอะเชื่อไหมว่าเขาพักเป็นเดือนๆได้เลยนะสำหรับคนที่เป็น long stay ก็อาจจะมีค่า discount ลงมาอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก10% 15%ก็แล้วแต่ ส่วนข้อ 3 เลย มันค่อนข้างติดตลาดใน Airbnb แล้วเราก็ได้ 5 ดาวมาตลอด คนรีวิวค่อนข้างดี เอาจริงๆ เวลาเราไปเที่ยวไหนอ่ะเราก็จะดูรีวิวก่อน พอที่เนี่ยมันมีรีวิวค่อนข้างครบแล้วอ่ะ เอาจริงๆนักท่องเที่ยวอ่ะก็สามารถเลือกได้ไม่ยากเลย เราเชื่อไหมครับว่าเนี่ยมันมีลูกค้าที่เข้ามาพักซ้ำอ่ะ5-6 ครั้งแล้วก็มีนะ ขนาดเปิดมาประมาณแค่ 5 ปีเท่านั้นเอง จากที่ฟังมาทั้งหมดรู้เลยใช่ไหมครับว่ามันบริหารไม่ได้ยากเลย เพราะว่าเวลาลูกค้าอยากเข้าเนี่ยเราก็แค่แบบส่ง digital door lock ให้เขาเท่านั้นเอง แล้วก็มีคีย์การ์ดอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องรายละเอียดปลีกย่อยอ่ะจะสังเกตว่ามันบริหารได้ไม่ยากเลย พอเขาเข้าพักเราก็ส่งเป็นแบบโค้ด digital door lock ให้เขานะครับ แค่นี้เอง ถ้าใครสนใจอยากได้รายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นแบบสถิติต่างๆ ในการเข้าพักยิวต่างๆ หรือว่าจะเป็นแนวทางการลงทุนนะครับ ก็สามารถติดต่อเน็ตได้เลยที่ QR code ที่เน็ตแปะไว้ให้ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 0984533390 ครับ วันนี้ NettREMAXGreenWay ลาไปก่อน สวัสดีครับ